นี้นะคะ มอเตอร์พันวัตต์ค่ะ แบตเตอรี่ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะคะ กระบะเมตรหนึ่งเมตรคูณเมตรห้าสิบนะคะ บรรทุกหนักได้ ห้าร้อยหกร้อย กิโลค่ะ เอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ไปสวนไปไร่ไปนาได้นะคะ ราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ขับง่ายขับเหมือนเกียร์ออโต้นะคะ ส่วนคันนี้ราคา สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย ค่ะ คันนี้ราคา สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะคะ เป็นมอเตอร์ หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ แบตเตอรี่เจ็ดเออไม่ใช่แบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะคะ โครงสร้างค่อนข้างจะแข็งแรงค่ะ ขับเดินหน้าถอยหลังได้นะคะ แล้วก็ตัวรถนะคะ วัสดุค่อนข้างจะดีโรงงานประกอบในไทยนะจ๊ะ โรงงานประกอบในไทยเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะ สีเหลืองนี่นะคะ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะ ส่วนฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งสองล้อนะคะ สีชมพู สีฟ้า สีม่วง น้ำเงินนี้นะคะ ราคา หมื่นหกพันเก้าร้อย นะคะ ต่างกันกับรุ่นอื่นยังไงนะคะ เป็นมอเตอร์ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ แบตลิเธียม น้ำหนักก็จะเบานะคะ ขับก็จะค่อนข้างจะพุ่งตัวได้ดีเพราะมันเบานะคะ ไม่หนักแบต ส่วนตัวสีส้มคันนี้ราคา หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รุ่นผู้ว่านะคะของเรา โครงสร้างแข็งแข็งแรงนะนะ ตันตันล้อจะใหญ่กว่ารุ่นอื่น และที่สำคัญเป็นดิสเบรกด้วยค่ะ จะไม่ใช่ดรัมเบรก ส่วนใหญ่รถมันจะเป็นดรัมเบรกนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นดิสนะคะ เป็นดิสเบรกสีส้มคันนี้ สีเหลืองคันนี้ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ สีเหลืองคันนี้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ เป็นมอเตอร์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ เป็นระบบมอไซค์ทั้งคันค่ะ ไม่ใช่จักรยานไฟฟ้า นอกนั้นมันจะเป็นจักรยานไฟฟ้านะคะ แต่ถ้าเป็นมอไซค์นะ มันสเปคเหมือนขี่มอไซค์เลยนะ ความเร็วระดับ ห้าสิบ แต่ออกตัวแรงมากนะคะ เพราะว่าเป็นมอเตอร์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ แบตเตอรี่เอ่อหกสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็ ยี่สิบหก แอมป์นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ส่วนด้านในค่ะ สีสไตล์พาสเทลข้างในนี้ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย เป็นมอเตอร์ ห้าร้อย วัตต์นะคะ ฝั่งนี้นะเป็นมอเตอร์ ห้าร้อย วัตต์ แบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์ สิบสอง แอมป์ ความเร็วสูงสุดอยู่ระดับ ห้าสิบ ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รวมจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ในกลุ่มจักรยานไฟฟ้านะ ส่วนใหญ่ส่งฟรี สามล้อไฟฟ้าก็ส่งฟรีค่ะ จะมีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียว รุ่นฝั่งนี้สีเหลืองนะคะ สีแถบนี้ที่ราคา เก้าพันเก้าร้อย มันเป็นโปรโมชั่นหน้าร้านค่ะทุกคนค่ะ ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็มีค่าส่งเพิ่มแค่ เก้าร้อย บาท อย่างคันที่เราจะส่งไปอุบลราชธานีลูกค้าสั่งมาเมื่อคืน เราแพ็คส่งเมื่อเช้านะคะ รอขนส่งเข้ามารับค่ะ เราส่งไปเป็นคันแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้อง ลูกค้าไม่ต้องไปประกอบให้เสียเวลาบางอ่าอย่าง Lazada ลูกค้าชอบของถูกนะ ต้องไปประกอบเสียเงินประกอบอีกนะ ของถูกบางทีมันก็ต้องแลกว่าเราต้องไปประกอบเอง แล้วผู้หญิงอย่างเรา ผู้หญิงอย่างเรามันก็เสียเวลาต้องไปตามประกอบรถนะคะดีไม่ดีอะไรมาไม่ครบอีกนะ เพราะฉะนั้นซื้อเป็นคันไปเลยค่ะ ใช้งานได้เลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลานะคะ ฝั่งนี้คือพร้อมใช้งานไปถึงบ้านใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปประกอบให้เสียเวลาให้ยุ่งยากนะจ๊ะ ราคาแค่ เก้าพันเก้าร้อย จับต้องได้ค่ะ แล้วก็มันเป็นกลุ่มจักรยานไฟฟ้ามอเตอร์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ ความเร็วก็อยู่ไม่เกิน สี่สิบ นะคะ อยู่ประมาณนี้นะคะ เปิดกุญแจบิดคันเร่งไปได้เลยค่ะ เหมือนขับรถเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายๆนะคะ ลูกๆหลานๆวัยประถม เมื่อสองปีที่แล้วเด็กๆที่เล่นสกูตเตอร์อยู่แบบนี้ก็มาเปลี่ยนมาขับจักรยานเหมือนมามาขับจักรยานกันได้หมดแล้วนะคะ วัสดุมันคนละอย่างกันนะใครที่เห็นหน้าตารถที่เป็นแบบนี้แล้วจะไปเทียบกันกับ ราคาห้าหกพันเจ็ดแปดพันคนละอย่างกันนะคะคนละเกรดกันเลยค่ะวัสดุก็คนละอย่างกันพลาสติกคนละอย่างกันนะคะต้นทุนก็คนละอย่างกันเพราะฉะนั้นหน้าตาเหมือนกันถ้าจอดรถเทียบกันแม้กระทั่งสองโรงงานนี้นะคะจอดเทียบกันยังเล็กกว่าเลยนะคะเดี๋ยวดูให้ดู มาจอดให้เขาเปรียบเทียบนะคะนี่นะคะอันนี้คือสองโรงงานนี้หน้าตาเหมือนกันเลยนะคะแต่พอจอดเทียบกันแล้ว ตัว วี หนึ่ง นะคะสีเหลืองนี้ก็ยังเล็กกว่านะคะ เล็กกว่าของ เอ็น เค ที วัสดุแม้กระทั่งที่วางเท้านะจ๊ะ ลูกค้าดูที่วางเท้านะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าดูที่วางเท้าคนละอย่างกันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวพาดูนี่นะตรงนี้นะคะ ที่วางเท้าของ เอ็น เค ที นะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะก็จะเป็นวัสดุค่อนข้างที่จะค่อนข้างจะหนา แต่ถ้าเป็นตัวจัมโบ้นะคะ อันนี้คือที่วางเท้าที่ข้อแตกต่างนะคะ นี่นะคะแต่ถ้าเป็นของ เอ็น เค ที ค่ะ นี่นะคะคนละอย่างกันเลยนะลูกค้า วัสดุ อ่ะฟังเสียง อ่ายังคนละเสียงเลยจ้าวัสดุมันคนละอย่างกันนะคะ ความหนาความบางอ่ะลูกค้าดูสีนะมันมีความโปร่งนะคะมีความโปร่งนะคะแต่พวกนั้นเขาเล่นสีเอาเอาสีส้มแล้วกันที่มันจะดูเป็นเป็นสีสะท้อนวัสดุหนากว่านะคะพลาสติกก็หนากว่าเพราะฉะนั้น ราคาที่ลูกค้าเห็นในตลาดถ้ามันถูกสันนิษฐานไปเลยค่ะวัสดุมันบางกว่าโช้คยังคนละเบอร์นะคะโช้คคู่หน้านี้คือจะเห็นภาพได้ชัดมากนะคะตัวที่เราเคยเอามาขายหน้าร้าน แปดพันเก้าร้อย คือโช้คเล็กกว่า เล็กกว่าคันนี้อีกนะคะเล็กกว่าแล้วก็เวลานั่งนะคะความสมดุลมันต่างกันค่ะแล้วก็วัสดุคนละเกรดกันด้วยนะเพราะฉะนั้น ลูกค้าของคือตัว เอ็น เค ที นะตัว จักรยานไฟฟ้ารุ่นนี้นะคะที่ต่างจังหวัดขายกัน หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าระยะทางเขาไกลแต่ของเราได้ส่งฟรีมาจากโรงงานอยู่แล้วค่ะเราไม่ได้มีค่าจัดส่งเพิ่มนะคะ หลังจากลูกค้าซื้อไปยังไงลูกค้าก็ได้เหมือนซื้อมาเหมือนซื้อจากโรงงานนะเพราะราคาค่อนข้างจะถูกนะคะ วัสดุหนาอ่ะฟังเสียงนะคะ เสียงยังคนละเสียงกันเลยค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเกรดมันคนละอย่างกันนะอ่ะดูล้อมอเตอร์ค่ะ โรงงานเดียวกันไหมต้นทางต้นทาง เอ็ม เอ็ม อันนี้ไม่มีไม่มี เอ็ม เอ็ม หรือว่าอาจจะดูคนละฝั่ง วัสดุคนละอย่างกันนะลูกค้าเพราะฉะนั้นคุณภาพก็นิดนึงค่ะก็ต้อง เลือกนะแต่ว่าหน้าจอเหมือนกันค่ะ นี่นะคะตัวเลขนี่นะคะหน้าจอเหมือนกันนะคะ จอสีเหมือนกันค่ะ ราคา เก้าพันเก้าร้อย นะคะ แถวนี้ เก้าพันเก้าร้อย มีค่าส่ง เก้าร้อย บาททั่วประเทศ แต่เวลาซื้อ เก้าพันเก้าร้อย จากที่ร้านไปนะคะ ถึงรวมค่าส่งก็ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท ถือว่าให้ค่าน้ำมันของรถขนส่งไปนะ เพราะว่าค่าขนส่งอย่างอุบลราชธานี เราเก็บลูกค้าแค่ เก้าร้อย บาท แต่ที่ร้านโดน หนึ่งพัน แน่นอน เพราะว่าอุบลราชธานีค่อนข้างจะไกลจากชลบุรีนะคะอ่าแล้วก็ เราเราเราจ่ายลูกขนส่งอ่ะเป็นพัน แต่เราเก็บลูกค้าแค่เก้าร้อย เพราะว่าหนึ่งร้อยบาทก็เหมือนนิดๆหน่อยๆค่ะ มันก็เฉลี่ยกันไปนะคะ บางที่เราก็โดนค่าส่งไม่ถึงเก้าร้อยก็มีค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าน้อย ส่วนใหญ่ก็คือเก้าร้อย หนึ่งพัน อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ซื้อจากที่ร้านไป เวลาไปขับอยู่ต่างจังหวัดที่ไม่ใช่เขตชลบุรีนะคะ เพราะว่า เอ่อไปพอไปใช้ต่างจังหวัดยังไงก็คือคนละอย่างกันค่ะ เพราะวัสดุมันคนละอย่าง ลูกค้าที่ซื้อที่อื่นก็ซื้อ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย อันนี้ลูกค้าบอกว่าเขาซื้อได้แพงกว่าที่นี่นะคะ มีบริเวณด้านหน้านะคะ เป็นที่ใส่ขวดน้ำได้นะคะ ลูกค้านี่นะคะ ลูกค้าดูสีเหลืองนะ สีเหลืองมันจะโปร่งๆนะคะ ดูสีส้มนะคะ จะทึบๆอยู่นะคะ มันคือวัสดุมันคนละอย่างกันนะคะ รถไฟฟ้าหรือรถแบตเตอรี่นะคะ ลูกค้าหน้าจอจะเป็นดิจิตอลทั้งหมดเลย อย่างคันนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ เป็นราคาที่เรารวมส่งแล้วในกลุ่มรถสามล้อไฟฟ้านะคะ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายค่าส่งเพิ่ม เพราะว่าเรารวมส่งแล้วทั่วประเทศนะคะ แล้วก็เก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะ รถทุกคันเราส่งไปเป็นคันพร้อมใช้งานนะคะ ถึงบ้านก็ใช้งานได้เลย อย่างคันนี้นะคะ หน้าจอก็จะโชว์สถานะแบตเตอรี่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ อันนี้ขึ้น สี่ร้อยแปดสิบ นี่คือ สี่สิบแปด โวลต์นะคะ ไม่เคยสังเกตเหมือนกัน ลูกค้าบอกว่า เธอเอารถมาให้ฉันเนี่ย เอารถที่วิ่งมาแล้ว สี่ร้อยแปดสิบ กิโล ซึ่งมันตกใจ รถมันเป็นรถวิ่งระยะใกล้นะคะ ถ้าเขาไป test ถึง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลนี่ก็ตกใจมาก เพิ่งสังเกตเหมือนกันว่ามี สี่สิบแปด โวลต์ เพราะว่ารถใส่แบต สี่สิบแปด โวลต์ค่ะ รถสามล้อ จักรยานไฟฟ้า สองล้อ ก็ใช้ สี่สิบแปด โวลต์เท่ากัน ต่างกันที่แอมป์ค่ะ ยี่สิบ สิบสอง แอมป์ ยี่สิบ แอมป์ อะไรอย่างนี้นะคะ หน้าจอแบตเตอรี่จะโชว์แบบนี้ค่ะ สีเขียวนะคะ ถ้าแบตรถจะเขียวจะลดลงมาก่อน สีแดงก็คือก้นขวดหรือก้นแบตเตอรี่นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาแบตเตอรี่ลดลงมา มันก็จะลดลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เวลาถอยหลังค่ะ เราก็บิดถอยหลังแบบนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ รถที่ดีนะคะ รถราคาถูก มันจะต่างกันกับรถที่คุณภาพมันดีนะคะ เพราะว่าตัวตัวสามล้อไฟฟ้านะคะ ถ้าลูกค้าไปซื้อเกรดถูกนะ มันเวลาขับมันจะตกใจ มันจะตกใจเวลาบิดออกตัวมันก็กระชากนะคะ อ่าคันนี้แล้วกันนะคะ ถ้าถ้ายี่ห้อบางยี่ห้อนะคะ อันนี้คือบิดแล้วมันจะนุ่มๆออกไปแบบนี้เลยค่ะไม่กระชากคนขับก็ไม่ตกใจผู้สูงอายุนะคะคุณตาคุณยายไม่กลัวค่ะเพราะว่า นี่นะคะรถมันไหลลื่นได้ดีค่ะแล้วสามล้อแบบของคนแก่ที่เติมน้ำมันราคาเท่าไหร่นะคะสามล้อที่อยู่ด้านหน้าราคาเริ่มต้น หกหมื่นห้าพัน ค่ะรถน้ำมันเริ่มต้น หกหมื่นห้าพัน นะคะ รถน้ำมันเริ่มต้น หกหมื่นห้าพัน สำหรับรถสามล้อนะคะ นี่นะคะ รถไฟฟ้าไม่ใช่รถทำความเร็วนะคะหลายท่านเอาไปบิดเร็วๆมันอันตรายมากเพราะว่ารถมันเป็นรถมอเตอร์นะคะ ใช้งานง่ายนะลูกค้าใช้งานง่ายเบาะสไลด์นะคะด้านหลังเป็นกล่องล็อกได้ค่ะ